สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับลุงโตการเกษตร วันนี้ลุงโตจะพาท่านผู้ชมมาชมแปลงนาที่มีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ 12 ตุลาคม 2565 ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือแปลงนาอีกแปลงหนึ่งซึ่งมีปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ หรือว่าที่คนอีสานเรียกว่าข้าวหาง อันนี้ยังถือว่ามีข้าวนะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับ ข้าวจะอยู่ข้างล่างส่วนข้างบนที่เห็นสีแดงๆนะคือข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าข้าวนกนะครับ ข้าวหางนะครับ ปีนี้มีอยู่แค่นี้ถ้าปล่อยไว้นะครับ ปีหน้าลุงโตกล้ายืนยันเลยว่าแปลงนี้ไม่ได้เกี่ยวแน่ๆนะครับ ถ้าปีนี้เยอะขนาดนี้นะครับ การแพร่ระบาดขยายพันธุ์ของข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยจะเร็วมากนะครับ ปีหน้าเนี่ยแปลงนี้ยืนยันเลยว่ายังไงก็เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าไม่รีบแก้ไขปีนี้นะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับ มองไปเนี่ยเห็นแดงๆเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยนะที่ท่านผู้ชมเห็นแดงๆนะสีแดงๆที่อยู่ข้างบนนะครับ นี่คือคนแถวบ้านลุงโตนี่เรียกว่าข้าวนกนะครับ หรือว่าข้าวหาง แต่ว่าภาคกลางหรือว่าทางแถบจังหวัดอื่นๆไกลๆออกไปเนี่ยอาจจะเรียกว่าข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ นี่นะครับ ถ้าขนาดนี้นะปีหน้านะยืนยันเลยเต็มผืนนาแน่ๆแล้วไม่ใช่ปัญหาเล็กๆนะครับทำเอาเกษตรกรขาดทุนมาเยอะแล้วนะครับข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลยอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยลุงโตพาไปดูนะครับ เนี่ยเยอะเลยนะครับ แปลงนี้เยอะเลย แต่ข้าวปีนี้ยังถือว่าได้ผลอยู่นะครับ เป็นข้าวกข15พันธุ์ข้าวเบานะตอนนี้ออกรวงจะได้เกี่ยวแล้ว อีกน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออาทิตย์กว่าๆก็เกี่ยวแล้วนะครับ ยังพอได้เกี่ยวนะครับ ปีนี้นะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยโดนแน่ๆครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแปลงใกล้ๆกันนะครับ ที่น่าจะไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ของแท้ครับปีกลายเนี่ยมีอยู่นิดเดียว แล้วเจ้าของชะล่าใจนะครับ ว่าคงไม่เป็นไร ปีนี้พอมันระบาดเต็มแปลงนาเป็นไงครับทีนี้นี่ครับท่านผู้ชมดูสิครับ ยังไงก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่ก็ลงทุนหมดไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ โอ้นะครับ ดูไกลๆที่ท่านผู้ชมมองเห็นโน่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านลุงโตเหมือนกันนะครับ ความช้ำใจก็คือแปลงติดกันของเขามีข้าว แต่แปลงของเจ้านี้เนี่ย ไม่มีข้าวมีแต่ข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าข้าวนกข้าวหางหมดเลย เนี่ยครับ มันรุนแรงนะครับ ลุงโตจะบอกให้ว่ามันปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องปัญหาเล็กๆนะครับถ้าไม่รีบแก้ไขนะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นพอที่จะมีในแปลงนานะครับหาทางกำจัดเลยนะครับถ้าคิดไม่ออกนะ มาถามลุงโตได้เดี๋ยวลุงโตมีวิธีแก้ไขให้นะครับ ต้องแก้ไขนะครับไม่แก้ไขนี่เรียบร้อยแน่ๆนะครับ ไม่แก้ไขนี่เรียบร้อยแน่ๆบอกได้เลยว่ามันทนแล้งทนฝนทนสภาพดินฟ้าอากาศมากๆสำหรับ ข้าวหางหรือว่าข้าวดีดข้าวนก ข้าวเด้งเนี่ยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ด้วยความเป็นห่วงกันจริงๆนะครับลุงโตเองเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขายสินค้านะครับ อยากจะบอกถึงปัญหามากกว่าให้ท่านผู้ชมให้พี่น้องเกษตรกรคนทำนาเนี่ย จะได้เข้าใจว่าปัญหามันต้นตอปัญหามันอยู่ตรงไหน นะแล้วก็เราจะแก้ไขมันยังไงเมื่อเราเจอปัญหาแล้วเราจะแก้ไขยังไงดูนะครับท่านผู้ชมครับ น้ำตาร่วงเลยนะครับเจ้าของนาเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าจะเอาทุนมาจากไหนนะครับ ปีหน้าไม่รู้จะทำหรือเปล่านะครับ มองเห็นแล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ยท้อเลยนะครับ พี่น้องเกษตรกรนี่ท้อเลย ไม่มีเลยนะครับเนี่ยดูสิครับ ลุงโตอยากจะฝาก ย้ำเตือนสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ มองเห็นว่ามันปีนี้มันเริ่มมีแล้ว นะครับ คงจะไม่เป็นไร ปีหน้าถ้ามันระบาดขนาดนี้จะทำยังไงครับทีเนี้ย เนี่ยถ้าเราลงทุนแล้วเนี่ยแล้วแปลงนาของเราเป็นอย่างนี้เป็นไงครับ เสร็จไหมครับ เรียบร้อยเลย หมดตัวเลยก็มีนะครับ เป็นหนี้เป็นสินกัน เพราะปัญหาแค่นี้เองนะครับ แต่จริงๆมันไม่แค่นี้ครับมันเป็นปัญหาใหญ่ ยังไม่มีหน่วยงานภาครัฐ จะยื่นมือเข้ามาเพื่อจะหาทาง วิเคราะห์วิจัยหาแนวทางที่จะกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ แต่สำหรับลุงโตแล้วลุงโตมีวิธีนะครับ เพราะว่า2 ปีก่อนลุงโตเจอกับที่นาของตัวเองแต่ตอนนี้นาของลุงโตไม่มีแล้ว นะครับลุงโตกำจัดมันปราบมันได้เรียบร้อยแล้วก็เลยอยากจะมาฝาก พี่น้องเกษตรกร ผู้ทำนาด้วยกัน นะเราอาชีพเดียวกันมีอะไรก็แบ่งปันกันครับ ฝากไว้เลยนะครับถ้าเจอนะครับรีบปรึกษาลุงโตโดยด่วนเลยนะครับว่าจะปราบมันยังไงอย่าปล่อยให้มันถึงขนาดนี้นะครับถ้าถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกรนะครับเสียดายข้าวเสียดายนาเรา นะครับ ขอบคุณมากครับแล้วติดตามลุงโตคลิปหน้าครับสวัสดีครับ